เจริญสุขสวัสดี ท่าน สาธุชนทั้งหลาย ช่วงนี้เป็นช่วงเช้า เป็นชั่วโมงแรก อากาศก็เลยดี บรรยากาศก็เย็นสบาย เป็นช่วงที่เดินจงกรม ลางคนเห็นก็อาจสิถามว่า เดินย่างเพื่อหยังน้อว่าซั่น คันย่างแนวนี้ สิฮอดไสเป็นจักเทื่อบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้ก็ได้เดะ สำหรับผู้ เพิ่นบ่ทันจัก ที่จริงแล้วการย่างการเดินนี่มีเหตุผลหลายอย่าง เช่นประเภทที่หนึ่งก็ย่างไปธุระ เช่นย่างไปตลาด ย่างไปไร่ไปนา นี่เป็นต้น ย่างแนวนี้ก็ได้อานิสงส์คือกัน ก็คือได้การได้งานได้ธุระที่เรา สิเฮ็ดสิทำนั่นล่ะ แล้วก็ได้ ออกกำลังกายไปในตัวนำคือกัน คันย่างน่ะถือว่าดีนะ ดีกว่าเป็นอัมพาตเอาง่ายๆซะ ประการที่ สอง ย่างไปเอาบุญ ย่างแล้วได้บุญ เช่นย่างไปใส่บาตร อยู่วัดหรือบ่อนเพิ่นจัดการจัดงานย่างไป ทำคุณงามความดี ยุคบ่มีรถมีเรือนี่ย่างไกลเดะย่างไปสังฆทานวัดนั้นวัดนี้นี่ย่างไกลอันนั้นคือย่างไปเอาบุญ อานิสงส์ของการย่างนั้นนอกจากสิได้ออกกำลังกายแล้ว ก็ได้บุญกุศล ก่อนจะได้บุญกุศล ในส่วนที่เรามุ่งหวังไปก็ได้ขันติบารมี คืออดทน ขณะที่เราย่างนั่นเอง ย่างมันได้ประโยชน์ ประการต่อมานี่ ย่างเพื่อเอา สติ หรือเอาบุญอีกประเภทหนึ่งก็ว่าได้หรือว่าเอากุศลก็ได้ แบบเพิ่นย่างจงกรมนี่ ย่างจงกรมนี่ คันย่างซื่อๆบ่กำหนด ก็สิเสียเวลาซื่อๆจั่งซั้นแล้วการเราย่างนี่เราต้องมีสติ มีสติยกมีสติก้าวมีสติ ลง ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอนี่มีสติตลอด ผู้ใดกำหนดได้ดีนี่ กุศลก็เกิดขึ้นไว สติ ก็เกิดติดต่อไว การที่สติเฮาพอกพูนไวๆนี่ ก็มีอานิสงส์ให้ญาณวิปัสสนาเฮาเกิด เมื่อญาณวิปัสสนาเฮาเกิด ก็เริ่มจาก ญาณที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ไปเรื่อยๆนี่ ก็มีอานิสงส์ตัดภพตัดชาติได้คือกัน ภพชาติแต่ละภพแต่ละชาติ เฮาทำกรรมมา หลายเว้าง่ายๆ เฉพาะชาตินี้เฮาก็ทำกรรมมาหลาย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ชีวิตหนึ่งๆที่เฮาฆ่าเฮาก็ต้องไปเกิดชดใช้เขา อย่างละ500ฆ่ากบก็จักแม่นจักโตฆ่าปลาก็จักแม่นจักโตนี่เฮาก็ต้องไปเกิด ชดใช้เขาคันฮอดคิว ส่วนเฮาสิพ้นจากทุกข์นี่มันยาวมันนานนะ เพิ่นจั่งว่ามันบ่มี เบื้องต้นเบื้องปลาย บ่มีท่ามกลางบ่มีที่สุด การเกิดการตายของสรรพสัตว์ บัดการที่มาเฮามาย่างจั่งซี้นี่ เฮ็ดให้กุศลเฮาแรงมันสามารถตัดภพตัดชาติเฮาได้ โดยเฉพาะผู้ใดย่าง ไปถึงญาณที่สี่ เรียกว่าอุทยัพพยญาณนี่ ก้าวไปแต่ละก้าวนี่ มันตัดภพไปได้หลายภพ โดยเฉพาะภพที่บ่ดีนั่นล่ะ ภพที่เป็นบาปนั่นล่ะ กำหนดได้ยินน้อ แต่ละครั้ง ก็ตัดไปได้หลายภพเว้าง่ายๆ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เฮา ไปกำหนดแต่ละที่ ภพชาติ ที่เฮาที่ต้องไปใช้กรรมใช้เวรมันขาดไปเบิด ญาณวิปัสสนาเฮาเดินฮอดญาณที่11ที่12จนฮอดญาณ13 14 15 16อันนี้ ชาติภพ ทั้งปวงที่เฮาจะต้องไปใช้ มันขาดเบิดเลยบัดนี้ เมื่อขาดเบิดนี่เฮาสิบ่มีโอกาสไปตกนรกเลย บ่มีโอกาสไปอบายภูมิเพราะว่า บาปมวลนั้นเฮาตัดรากตัดโคนมันได้แล้วบ่มีโอกาสสิไปเกิด บ่ต้องเว้าดอก500ชาติ เกิดชาติเดียวก็บ่ได้เกิดเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรต ที่เพิ่นเอิ้นว่า บรรลุโสดาปัตติมรรคปัตติผลนั่นล่ะหรือเอิ้นพระโสดาบัน คันฮอดขั้นนี้แล้วนี่ตัดภพตัดชาติ ที่เฮาต้องไปใช้กรรมใช้เวรเบิดนะ เหลือแต่บุญกรรมคือกรรมดี จั่งซั้นแล้ว ยามเกิดก็ต้องไปเกิดเป็นคนหรือไปเกิดเป็นเทวดาเท่านั้นเด้ คันเฮ็ดฮอดโสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล จั่งซั้นแล้วเพิ่นจั่งขยันย่าง ย่างล้างบาป ย่างสร้างสติก็แล้วแต่ที่ว่า ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน